จะเอ ถุงทองครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ผมกับแม่สามสีมาทักทายยามเช้าครับ อันนี้ อันนี้กินอาหารอิ่มแล้วนะคะ มา มาทักทายแม่ตอนเช้า เพราะว่าอาหารนี่จะเทไว้ให้ ตื่นขึ้นมาเขาก็จะไปกินนะคะ แล้วก็มา มาปลุกแม่นะคะ ถุงทองครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ โอ้ย ทำความสะอาดให้ลูก อืม ดูถุงทองนะคะ <laughs> สามสีเอ้ย แม่สามสี ถุงทองเอ้ย เอา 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 ไอ้สามสีหันหน้ามาสิลูก ถุงทองหันหน้ามาสิลูก โอ้ ดูดูอะไรอยู่หน้าต่าง โอ้ ดูดูอะไรอยู่หน้าต่างก็ไม่รู้นะคะ แม่สามสีหันหน้ามาสิลูก สามสีเอ้ย สามสีเขาจะเป็นแมวที่สะอาดสะอ้านมากนะคะ เขาจะออร่ามาก ดูขนเขาจะนุ่มมาก <laughs> อ่ะ หยอกกันลูก หยอกกัน หยอกกัน เดี๋ยว เดี๋ยวเขาจะไปนอนแล้วนะคะ สักแป๊บหนึ่ง เพราะว่ากินอาหารแล้ว เดี๋ยวก็จะไปนอน อืม หยอกกันลูก อ้าว แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ